สิ่งที่ คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะครับได้โพสต์นะครับใน เฟซบุ๊ก นะครับ ในข้อหาบิดเบือนและข้อหาที่ไม่เป็นความจริงนั้นนะครับได้ปรากฏขึ้นเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณหญิงหน่อยนะครับซึ่งเป็นประธานพรรคไทยสร้างไทยนะครับเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับเป็น ผู้นำหรือเป็นตัวอย่างที่นะครับไม่ควรกระทำและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการใช้นะครับโพสต์เฟซปลอมหรือเฟซที่นะครับ fake news ที่ไม่เป็นความจริงนะครับบิดเบือนกล่าวหาใส่ร้ายสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนลักษณะอย่างนี้ถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะครับผมจะยกตัวอย่างให้เห็นว่านะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับได้โพสต์ในเฟซนะครับเมื่อวานนี้ในเวลานะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับเมื่อวานนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับโพสต์บอกว่าวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อใหม่สูงเป็นลำดับหนึ่งของโลกนะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายและมีผู้เสียชีวิตสูงสุดสูงเป็นอันดับที่สอง ของโลกที่หนึ่งร้อยสิบแปดรายนะครับแล้วก็อ้างข้อมูลจาก ที่มาแห่งหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือนเป็น fake news นะครับเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับมันระดับคุณหญิงสุดารัตน์แล้วยังจะกล้ามาโพสต์ลักษณะข้อมูลที่ไม่มีการตรวจสอบอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับคุณหญิงสุดาก็ได้ไปทำเพจนะครับลักษณะบอกว่านะครับขึ้นมาเลยนะครับว่าวันนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกและมีผู้เสียชีวิตสูงสุดเป็นอันดับสองของโลก หยุดบริหารตามยถากรรมที่ทำให้คนไทยต้องรับกรรมอย่างแสนสาหัสนี่คือข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่ระดับอดีตรัฐมนตรีนะครับหลายกระทรวงและอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยและเป็นถึงประธานนะครับพรรคไทยสร้างไทยกล้านะครับใช้ข้อมูลที่นะครับเป็นเท็จโพสต์ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยลองคิดดูสิครับว่าเหมาะสมหรือไม่เป็นถึงคุณหญิงด้วยควรเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแก่พี่น้องประชาชน พอมีกระแสพี่น้องประชาชนนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้อมูลเป็นไปได้ยังไงมีกระแสโซเชียลนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณหญิงหน่อยนั้นใช้ข้อมูลมาจากไหนอย่างไรพอรู้ว่ากระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็นะครับตามเรื่องของการใช้เฟซปลอมแล้ว fake news แล้วนะครับรีบแก้ทันทีครับปรากฏว่าคุณหญิงหน่อยรีบแก้นะครับในในในเฟซของตัวเองนะครับ นะครับแก้ในเวลาจากเดิมเนี่ยโพสต์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับแล้วมาแก้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบเอ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีแก้ว่าเป็นว่าวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อใหม่ จากเดิมนะครับว่าเป็น ผู้ติดเชื้อสูงเป็นระดับหนึ่งของโลกแก้เป็นมีผู้ติดเชื้อใหม่และเสียชีวิตสูงเป็นลำดับต้นๆของโลกจากเป็นลำดับหนึ่งของโลกเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายและมีผู้เสียชีวิตที่หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะครับนี่คือ แก้ข้อความจากผู้ เสียชีวิตสูงเป็นระดับที่สองของโลกนะครับเห็นไหมครับแก้แล้วครับแก้ครับในเวลาไม่กี่ใช้เวลานะครับประมาณร่วมนะครับสองชั่วโมงนะครับก็แก้ข้อความใหม่ลักษณะอย่างนี้คือพฤติกรรมนะครับนี่เห็นไหมครับแก้เพจใหม่ด้วยครับว่าวันนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อและมีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ แก้จากอันดับหนึ่งของโลกเป็นระดับต้นๆของโลกนี่คือสิ่งที่คุณหญิงหน่อยได้ได้ได้กระทำนะครับ นี่คือพฤติกรรมคนระดับเป็นคุณหญิงคนระดับเป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับคนเป็นถึงประธานพรรคการเมืองนะครับทำพฤติกรรมอย่างนี้นี่คือพฤติกรรมที่มีความผิดชัดเจนและความผิดสมบูรณ์ไปแล้วแล้ว ข้อความนี้นะครับข้อความที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยและผู้เสียชีวิตอันดับสองของโลกเนี่ยกระจายไปทั่วโซเชียลและพี่น้องประชาชนเกิดความสับสนเกิดความเสียหายไปเกิดความเข้าใจผิดนะครับเกิดความเสียหายต่อรัฐนะครับไปมากแล้ว สิ่งเหล่านี้คุณหญิงหน่อยรับผิดชอบอย่างไรครับผมถามกับคุณหญิงหน่อยรับผิดชอบหรือไม่อย่างไรความผิดสำเร็จแล้วนะครับดังนั้นผมเรียกร้องสองข้อครับข้อที่หนึ่ง คุณหญิงหน่อยต้องออกมาขอโทษกับสิ่งที่ได้กระทำผิดหรือได้โพสต์ออกไปแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายเป็น fake news เฟซปลอมเนี่ยเฟซ ที่บิดเบือนเนี่ยครับช่วยออกมาขอโทษหน่อยครับ ขอโทษประชาชนคนไทยว่าได้กระทำผิดไปแล้วได้พลาดไปแล้วนะครับได้บิดเบือนไปแล้วนะครับช่วยออกมาพูดหน่อยขอโทษหน่อยได้ไหมครับออกมาขอโทษข้อที่สองถ้าคุณหญิงหน่อย ไม่ออกมาขอโทษนะครับ เมื่อมีความผิดทางกฎหมายแล้ว ละเว้นไม่ได้ครับเมื่อไม่ขอโทษสังคมจะขอโทษจะอาจจะให้อภัยนะครับแต่ถ้าไม่ขอโทษผมก็จะส่งเรื่องนี้ให้ฝ่ายกฎหมายได้ตรวจสอบว่านะครับสามารถดำเนินคดีในข้อหา โพสต์เฟซ ปลอมเนี่ยฮะ fake news เนี่ยนะครับดำเนินคดีทางกฎหมาย ได้หรือไม่อย่างไรจะต้องส่งให้ทีมฝ่ายกฎหมายได้ดำเนินการอันนี้ไม่ได้เป็นการข่มขู่นะครับไม่ได้เป็นการข่มขู่คุณหญิงหน่อยแต่เป็นการต้องการให้คุณหญิงหน่อยนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับในภาวะวิกฤตในขณะในขณะที่ประชาชนเดือดร้อนในขณะที่ประชาชนกำลังรับผลกระทบคุณหญิงหน่อยยังกล้าที่จะมาบิดเบือนข่าวมาบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับให้ประชาชนสับสนและให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนนี่นะนะครับได้วิตกกังวลมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรครับนี่คือการทำลายบ้านเมืองทำลายประเทศชาติทำลายประชาชนขอเรียกร้องให้คุณหญิงหน่อยได้ออกมาขอโทษถ้าไม่ออกมาขอโทษก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ เพจใหม่ เพจแรกกับเพจใหม่เป็นไงครับ เห็นไหมครับ นี่หรือครับ นี่หรือครับ ระดับคุณหญิงสุดารัตน์เป็นถึงคุณหญิงนะ แล้วกล้า เอาข้อมูลที่ไม่มีการตรวจสอบข้อมูลที่ไม่ได้มีการพิสูจน์ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงมาโพสต์แล้วอย่างนี้จะให้สังคมทำยังไงล่ะครับให้ประชาชนคิดยังไงครับประชาชนก็เกิดความสับสนตกตะลึงตกใจตกตระหนกตกใจก็คิดว่าเป็นจริง คิดก็กล่าวหารัฐบาลโจมตีรัฐบาลคุณหญิงก็โพสต์ต่อเลยครับเห็นไหม ฮะโพสต์ต่อเลยนะครับว่า หยุด การบริหาร ตามยถากรรม แล้วก็ ที่ทำให้คนไทยต้อง รับกรรมอย่างแสนสาหัสเห็นไหมครับ
อืม
นี่คือการใส่ใส่ร้ายป้ายสี กล่าวหาอย่างอย่างไม่เป็นธรรมให้กับรัฐบาล ผมว่านี่เลยวิสัยทัศน์ของคนที่จะเป็นผู้นำ คุณหญิงคงจะคิดอยู่สองอย่างว่านะครับทำยังไงจะให้นายกออกไปตัวเองจะได้มีแคนดิเดตมาเป็นนายกแต่คุณหญิงคงคิดว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นพรรคใหม่นะครับเมื่อไหร่จะยุบสภาสักทีตัวเองจะได้ลงสนามเลือกตั้งจะได้มีสสเข้าสภาคิดแต่ประโยชน์ส่วนตนอยู่สองข้อนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืม
แต่ทำไมไม่คิดถึงประโยชน์ของบ้านเมืองที่ ที่กำลังเจอภาวะวิกฤตประชาชนกำลังเดือดร้อนแทนที่จะลงพื้นที่ลงช่วยกันนะครับหาช่องทางช่วยประชาชนเยียวยาประชาชนดูแลประชาชนร่วมกันจับมือกันทำงานกับคิดที่จะทำลาย สร้างข่าวที่เป็นเท็จอย่างนี้ตลอดเวลาจนประชาชนตื่นตระหนกตกใจเสียขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชนและก็เสียขวัญกำลังใจให้กับคนที่กำลังทุ่มเททำงานไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางแพทย์จิตอาสาทุกฝ่ายที่กำลังทำงานนี้คุณหญิง คิดถึงผลกระทบเหล่านี้บ้างหรือไม่ฮะ ไม่มีคิดเลยนะครับ คิดแต่จะตีกินทางการเมืองคิดแต่จะเล่นการเมืองคิดแต่จะหาผลประโยชน์ทางการเมืองให้กับตัวเองและพรรคของตัวเองเท่านั้น ผมว่าอย่างนี้นะพูดตรงๆนะ ผมว่าพี่น้องประชาชนต้องจดจำพฤติกรรมของคุณหญิงสุดารัตน์คุณหญิงหน่อยและก็พรรคไทยสร้างไทยลักษณะอย่างนี้ นะครับการเลือกตั้งในสมัยหน้าเนี่ยก็คงต้องจดจำเขียนแต่ไว้ข้างฝาแล้วครับว่าอย่าให้เกิดขึ้นทางการเมืองอย่าให้เกิดทางการเมืองถ้าพรรคอย่างนี้นะถ้าไม่ยึดโยงประเทศชาติประชาชนเป็นตัวตั้งอย่าให้เกิดทางการเมืองครับ เสียใจครับผมนี่ผิดหวังและเสียใจมาก กับพฤติกรรมคุณหญิงที่ออกมาโพสต์ในลักษณะข้อมูลที่เป็น fake news อย่างนี้ สำคัญคือผมเอง เรียกร้องนะครับอันนี้เป็นข้อเรียกร้องนะครับขอเรียกร้องให้คุณหญิงสุดารัตน์ออกมาขอโทษโดยเร็ว ในความผิดพลาดในครั้งนี้ขอเรียกร้องให้ออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเร็ว ขอเรียกร้องให้ออกมาขอโทษโดยเร็วครับ อย่าแกล้งแก้ไขแล้วก็ไม่ได้ครับเพราะความผิดสำเร็จแล้วแล้วก็ทุกอย่างมันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลหมดแล้วครับแก้ไขยากแล้วครับ ทำไมไม่โพสต์ขอโทษล่ะครับ โพสต์ขอโทษออกมา แต่ถ้าคุณหญิงยังไม่โพสต์ขอโทษหรือออกมาแสดงความรับผิดชอบขอโทษต่อพี่น้องประชาชนไทยในการใช้ข้อมูลหลักฐานอันเป็นเท็จมาโพสต์ลักษณะ ตำหนิรัฐบาลหรือให้พี่น้องประชาชน สับสนเช่นนี้เดือดร้อนเช่นนี้เนี่ย ผมจะส่งข้อความที่เป็นหลักฐานนี้เนี่ยนะครับ ว่าความผิดได้สำเร็จแล้วให้กับฝ่ายกฎหมาย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่เห็นไหมครับ พอผิดแล้วเนี่ย ทำผิดแล้วไม่ออกมาขอโทษ พอเราดำเนินคดีตามกฎหมายก็หาว่ารัฐบาลใช้อำนาจ รัฐรังแก กลั่นแกล้ง ดำเนินคดี ผมถามว่าก่อนจะทำก่อนจะโพสต์ก่อนจะเขียนอะไรออกมาทำไมไม่คิดก่อน ทำไมไม่คิดก่อนมีสมองทำไมไม่รู้จักคิดก่อน พอเราใช้ข้อกฎหมายเข้าไปดำเนินการก็กล่าวหาอีกว่าใช้อำนาจรัฐใช้ข้อกฎหมายแล้วสิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ยคุณเป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทำไปแล้วโพสต์ไปแล้วเสียหายไปแล้วเนี่ยคุณรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อประชาชนไหมล่ะก็เปล่าฮะ มีอย่างเดียวคือแก้ข้อความ น่าละอายที่สุดน่าอับอายที่สุดครับ ผมเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยผมต้องเอาปี๊บคลุมหัวเลยนะครับ ดังนั้น คุณหญิงสุดารัตน์ต้องออกมาขอโทษนะครับ พี่น้องประชาชนที่ใช้วิธีการอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่ออกมาขอโทษก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ประณาม การกระทำของคุณหญิงสุดารัตน์และก็ผมจะส่งเรื่องให้ฝ่ายกฎหมายได้ตรวจสอบต่อไปครับ